การทำหน้าที่ของนักบัญชีไม่เป็นเพียงแต่เกี่ยวข้องกับการบันทึกข้อมูลทางการเงินเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการในหลายแง่มุมที่ช่วยให้ธุรกิจสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามกฎหมาย โดยสรุปแล้วหน้าที่ของนักบัญชีสามารถแบ่งออกเป็นหลายหลักได้ดังนี้ค่ะ การบันทึกบัญชี การบันทึกบัญชีหรือการบันทึกรายการบัญชี เป็นพื้นฐานของนักบัญชี ซึ่งทำการบันทึกข้อมูลทุกชนิดที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินขององค์กร เช่น บันทึกรายรับ การขายสินค้าและบริการ บันทึกรายจ่าย ค่าจ้างพนักงาน ค่าจัดซื้อวัสดุ บันทึกการโอนเงินหรือการรับจ่ายเงินในบัญชีธนาคาร นักบัญชีต้องทำการบันทึกข้อมูลเหล่านี้อย่างถูกต้องและครบถ้วน โดยใช้ระบบบัญชีที่เป็นระเบียบและทำตามกฎมาตรฐานของที่บัญชีกำหนดไว้ค่ะ
การจัดทำงบการเงิน หลังจากบันทึกรายการทางการเงินแล้ว นักบัญชีจะต้องทำจัดทำงบการเงินนะคะ ซึ่งแสดงถึงสถานะการเงินและผลการดำเนินงานของบริษัทค่ะ เช่น งบกำไรขาดทุนนะคะ แสดงผลการดำเนินงานของบริษัทนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ โดยแสดงรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ และคำนวณกำไรหรือขาดทุนค่ะ งบดุล แสดงฐานะทางการเงินณช่วงเวลาหนึ่งค่ะ โดยแบ่งเป็นสามส่วนหลักคือ ทรัพย์สิน หนี้สิน และส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ งบกระแสเงินสดนะคะ แสดงการไหลเข้าออกของเงินสดนะคะในธุรกิจนะคะ โดยแบ่งเป็นสามส่วนหลักคือ กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน การลงทุนและการจัดการจัดหาการลงทุนค่ะ การวางแผนภาษีนะคะ นักบัญชีต้องคำนวณภาษีที่ต้องจ่ายและยื่นภาษีให้กับกรมสรรพากรค่ะ เช่น ภาษีเงินได้ เช่น การคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่ม นักบัญชีจะต้องคำนวณการเก็บภาษีจากการขายสินค้าและบริการค่ะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ การหักภาษีจากรายได้ของผู้บริการนะคะ การยื่นภาษีนะคะ ภายในเวลาที่กำหนดค่ะ โดยปฏิบัติตามกฎหมายของภาษีค่ะ
การปฏิบัติตามกฎหมายและภาษีค่ะ นักบัญชีต้องมีความเข้าใจในการกฎหมายบัญชีและกฎหมายภาษีค่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ โดยนักบัญชีต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงของมาตรฐานบัญชีค่ะ และกฎหมายบัญชีภาษี
ปรับการปฏิบัติงานและให้เป็นไปตามมาตรฐานที่มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงค่ะ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าองค์กรปฏิบัติงานตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น การจัดทำรายงานภาษีให้ตรงเวลาที่กำหนดค่ะ
สรุปค่ะ หน้าที่ของนักบัญชีนะคะที่มีความสำคัญในทุกๆด้านของการบริหารการเงินขององค์กรค่ะ ตั้งแต่การบันทึกข้อมูลทางการเงิน การจัดทำงบการเงิน การตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีนะคะ การวางแผนภาษีนะคะ การควบคุมภายในไปจนถึงการให้คำปรึกษาทางการเงินค่ะ และการปฏิบัติไปตามกฎหมายนะคะทำงานนะคะของนักบัญชีช่วยให้ธุรกิจนะคะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงจากการกระทำที่ไม่ถูกต้องทางการเงินหรือภาษีค่ะ